สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยคือเก่าเนาะค่ะ ยามมื้อบ่าย บรรยากาศตอนนี้ พี่น้องจ๋า เบิ่งลักษณะอากาศ เบิ่งท้องฟ้า กำลังมืดมาละพี่น้องจ๋า ได้เวลาแล้ว ส่วนการซ่อมแซมบ้านก็ยังบ่ทันได้แล้วค่ะ แล้วแต่หลังใหญ่ ยังมุกหน้าบ้าน สิทันบ่ทันมาลุ้นกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ช่างกำลังเร่งมือ มื้อวานกะเฮ็ดบ่ทันแล้ว ฝนกะมาไล่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอิหยังกะซ่าง เป็นฟ้าเป็นฝน หน้าฟ้าหน้าฝนนี่กะยาก ต้องแข่งกับเวลา มาแล้ว มาแล้ว มาลุ้นกันสิทันหรือบ่ทัน บรรยากาศตอนนี้กะลม อากาศดีค่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 25 อยู่หมอชิต 2 บัตรราคา 100 บาท พี่น้องเข้าไปเบิ่งรายละเอียดทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ มาแล้ว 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 สิทันบ่ทันพี่น้องว่า สิเก็บของทันบ่ เพราะว่าช่างเพิ่นรื้อออกแล้วฝ่ายหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ พี่น้องเข้าไปเบิ่งรายละเอียดได้ มีเป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะค่ะ วันที่ 25 โอ้ย ลมคักพี่น้องค่ะ ลม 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 เก็บร้านเด้อ อีหวึง เก็บร้านเด้อ
ก็กำลังจะเก็บอยู่แล้วทำไมไม่มาช่วย
เก็บร้านนะ ฝนตก ฝนมาแล้ว ยายลืมด้งพริกเด้อยาย สองมื้อแล้วเด้อยาย ด้งพริกนี่ยาย ยาย ยาย ด้งพริกยาย ด้งพริกนี่สองมื้อแล้วเด้อยาย ตากเอาแดดหรือเอาฝนยาย เมื่อวานเพิ่นก็ลืมเก็บ ต้นทุนเฮาบ่มีหลายคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะคอยซ่อม คอยแซม คอยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย ตามกำลังเฮา บ่ได้หวือหวา แต่ว่าก็มีความสุข ที่ได้เฮ็ดให้ผู้เฒ่าอยู่ ส่วนมากแม่นุ้ยบ่ค่อยได้อยู่ดอก ก็สิมีแต่ตากับยายนี่ล่ะอยู่ คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
จะตากเอาฝนหรือจะตากเอาแห้งเนี่ย
สองมื้อสองคืนแล้วตากเอาน้ำหมอก
ยายกะบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ เทิงตาเทิงยาย อยู่สองเฒ่า มีแต่เบาหวานความดัน ขนมาเบิด สองคนว่าแม่นห่อยาถุงปุ๋ยหนึ่ง
โอ้ย 3 เดือนน่ะใส่ถุงปุ๋ยมา
ไปละพี่น้อง คงสิบ่มาดอก แต่ว่าฝุ่นก้อนฝุ่นน่าจะมา ไหลไปแล้ว ให้แล้วก่อนเด้อ ท่านเทวดาเจ้าขา สิได้ตัดสังกะสี ช่างเพิ่นวัดสังกะสีผิด ซื้อมาผิดแล้วจั่งใดก็สิได้ตัดตั๊ว ถ้ารอเปลี่ยนก็เสียเวลาเนาะพี่น้อง อีกมื้อสองมื้อก็สิกลับบ้านแพงละจ้า เพราะว่าวันที่ 27 ก็สิมีปฐมนิเทศ ทีมงานเฮา นี่ก็ โอ้ย คือหล่นคักแท้บักนาวเพิ่น รถก็มาจอด ฝากจอดหน้าบ้านเพิ่นก่อน ด้านนี้ ตั้งแต่พร้อมบ้านเนาะพี่น้อง สังกะสีน่ะ ตั้งแต่พร้อมยกพุ้น มันก็ต้องถึงเวลาได้ซ่อมได้แซมได้เปลี่ยน มืดไปเบิดเลยพี่น้อง มืด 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 มืดเบิดสี่ด้านเลย มาแวะงวดก่อนก็ได้บาดาล มางวดนี้ก็ได้หลังคา ภูมิใจละพี่น้อง ได้เฮ็ดให้ผู้เฒ่า ได้เฮ็ดให้พ่อกับแม่ ตามกำลังแม่นุ่ยเนาะ มืด มืดอ้อมทีปเลย มื้อคืนนี่บ่ตก ตกคืนวานนี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮอดนาแม่นุ่ยเด้ ระยะทาง 2 กิโลนี่ประมาณ ไปนาประมาณ 2 กิโลนี่ ฝนบ่ฮอดจ้า มาลุ้นกันจะรอดหรือจะร่วง ที่ต่อเติมด้านซ้ายมือนี่พี่น้อง อันนั้นก็จากน้ำพักน้ำแรง แต่หลายปีแล้ว อันนั้นตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะ อันนั้นก็จากน้ำพักน้ำแรงแม่นุ่ยคือกัน ที่ได้อยู่นี่ก็คือจากสาวน้อยทั้งนั้นพี่น้อง มีงานมีเงิน ครอบครัวก็ได้อยู่ดีกินดีเนาะพี่น้อง ต้องขอบคุณบอสโจกับซ้อนุช ที่ให้มีงานเฮ็ด มีเงิน มีงานแล้วก็มีเงิน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็พอได้อยากได้กินนำ ก็บ่ถึงกับลำบาก ก็บ่ถึงว่ากับร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ พออยู่พอกินก็เอาล่ะ อยู่แบบพอเพียง เก็บแหน่ กินแหน่ ประหยัดเอากะ มันก็สิได้เองเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ฝนมาแล้ว ย้อยๆ แล้ว ช่างก็เร่งมือแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ